นี่นะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆที่ชื่นชอบไก่ป่าไก่ต่อทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาชมเจ้าเดือยแฝดนะครับ เดือยมีข้างละสามนะครับ แต่ว่าเดือยมันออกไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย น่าจับ ฝึกทำเป็นไก่ต่อมากเลยครับ ผมได้ที่แรกคือคือผมฝึกเชือกฝึกคอนแล้วครับ แต่ว่า ฝึกไปฝึกมา ขนร่วงเกือบหมดนะครับ ผมได้มานานแล้วนะครับ สองสามเดือนแล้ว ฝึกจนขนร่วงหมดแล้วครับ ผมก็เลย เก็บ ทำพ่อพันธุ์ดีกว่าครับ เนี่ยผมอยู่ใกล้ๆนะครับ เนี่ย ดูเดือยครับ ข้างละสามนะครับ แต่ออกไม่เสมอกันครับ ฝึกยากมากนะครับ กว่าจะได้ขนาดขนาดนี้ครับ ผมว่าน่าจะ ทำไก่ต่อได้นะครับ แต่ว่า มันยากครับ มันยากมาก มันเป็นเฉลยนะครับ เฉลยแท้นะครับ เนี่ย คู่ของเขาครับ ไก่ป่านี่เลือดสูงๆนี่เขาเลือกตัวเมียนะครับ ผมเอาไก่ต่อเข้าไปนี่ ตัวตัวผู้นี่ ตีกระจายนะครับ ตัวผู้นี่ตัวผู้นี่ตีกระจายครับมันเลือกมันเลือกตัวเมียครับมันไม่เหมือนไก่ต่อนี่คือตัวเมียเข้ามาเนี่ยมันเอาหมดครับ แต่ตัวนี้เขาไม่ตีครับเขาเข้าคู่กันแล้วครับ นี่ ถ้าขนไม่ร่วงนะทำ ไก่ต่อได้นี่โอ้ตัวนี้แหลมมากเลย สู้ไก่แล้วนะครับเนี่ยผมจับไก่ตัวผู้อยู่นี่สู้หมดทุกตัวเลยครับ แต่เสียอย่างเดียวจับทุกทีขนร่วงทุกทีครับ กรงนี่เล็กนิดเดียวครับ กรงคนจนครับเอาเศษขยะมาทำครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ครับวันนี้ก็พามาชมเจ้าเดือยแฝดครับครับ ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับพี่ๆ